ก็เป็นวัฒนธรรมแปลกๆ อย่างหนึ่งของคนฟินที่แบบคนฟินก็ปกติเป็นคนขี้อาย แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติของเขาเลยนะคะ ก็จะแปลกๆนิดนึง บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องปรับตัว แต่ว่าบางอย่างถ้าเราไม่ปรับเราก็แค่ไม่ไป มะเขือเทศเราสุกแล้วทุกคน นี่ กระถางนี้ไปซื้อมานะคะ 13 ยูโร ก็เราไม่มีสวนปลูกเหมือนคนอื่นเขาเนาะ อยากเก็บมะเขือเทศสดๆจากต้นอะไรนี้ อย่างนี้นะ ก็เลยซื้อมา เนี่ยสุกแล้ว แต่ว่าถ้าซื้อมะเขือเทศสำเร็จที่เขาใส่กล่องไปแล้ว 13 ยูโร มันก็จะได้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็เอาฟิลเนาะ เดี๋ยวเก็บไปให้เด็กๆกิน สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับปายในช่อง Damjangsdiary นะคะ วันนี้ก่อนจะเข้าไปทำธุระในเมืองนะคะปายจะมาเมาส์มอยนิดหน่อย ก็พ่อบ้านกับเด็กๆเขาแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวยังไม่เสร็จนะคะ เราเสร็จแล้วก็ในระหว่างที่รอปายจะมาเมาส์มอยเรื่องสปาที่เราไปอาทิตย์ก่อนนะคะ ก็เนื่องจากตอนนั้นที่ปายทำคลิปไปแล้วเราไม่มีภาพประกอบเลยเนาะ เพราะว่ามันก็เอากล้องเข้าไปถ่ายไม่ได้นะคะ อาจจะเอาเข้าไปได้แหละ แต่ว่าเราก็ไม่กล้าเอาเข้าไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่แบบที่ส่วนตัวนิดนึง แล้วก็คนก็ไปพักผ่อนไปผ่อนคลายรีแลกซ์กันอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยไม่ได้เอากล้องเข้าไปถ่ายนะคะ ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนิดหน่อยเกี่ยวกับบรรยากาศสปาของฟินแลนด์นะคะ ก็ตอนแรกปายว่าจะไม่เล่า เพราะว่ามีอยู่คลิปหนึ่งคือปายทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ เล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ไปเข้าซาวน่าไปสปานี่แหละ ของคนฟินครั้งแรกที่เราไปเจอพื้นที่อาบน้ำที่เขาคนฟินผู้หญิงคนฟินเขาอาบน้ำแล้วเขาก็ถอดหมดเลย มันเป็นปกติของเขาแต่ว่าเราไม่เคยเจอเนาะเราก็เลยอยากมาเล่าประสบการณ์ขำๆให้ฟังนะคะ นั่นแหละว่าเราตกใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยเห็นแล้วเราก็ไม่กล้าทำแบบนั้นอย่างเงี้ยเนาะพอไปปล่อยคลิปนั้นไปก็วิวเกือบแสนนะคะทุกคนก็คือเป็นคลิปเดียวนั่นแหละค่ะที่วิวเยอะขนาดนั้นแต่ว่า มันเป็นคลิปที่คนส่วนมากที่เข้ามาดูอะค่ะ มันเป็นจำพวกผู้ชายที่ค่อนข้างจะ สำหรับปายนะคะค่อนข้างจะลามกนิดนึงเราไม่ชอบ มีคอมเมนต์เข้ามาค่ะ คอมเมนต์ค่อนข้างไปในทาง ลามกนะคะ ตอนแรกไปก็ไล่ลบนะคะ ลบเสร็จแล้วพอมันเยอะไปแล้วก็ เราไม่อยากอ่านเราไม่อยากเห็นมีคอมเมนต์จากพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆคนที่มาให้กำลังใจคนที่มาแชร์ประสบการณ์ที่ เหมือนกันเลยไม่กล้าทำเหมือนฝรั่งเขาอะไรเงี้ยก็มีเยอะแต่ว่าทีนี้พอคลิปพอ คอมเมนต์ลามกมาเยอะๆไปก็ไม่อยากอ่านไม่อยากเห็นนะคะถึงจะ ลบไปแล้วแต่ว่ามันก็มีมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยปิดคอมเมนต์ไปเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากพูดเกี่ยวกับ เรื่องแบบนี้ ให้คน แบบให้คนจำพวกนั้นนะคะจำพวกมีจิตใจไปในทางลามกนะเข้ามาดูแล้วก็มาคอมเมนต์แต่ว่าไปก็คิดว่าเอาจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังเกี่ยวกับสปากับซาวน่าแต่ว่าจะ ใส่ชื่อคลิปที่ เลี่ยงๆพยายามตั้งชื่อคลิปที่ไม่ทำให้คนกลุ่มนั้นเขาคลิกเข้ามาดูอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็นั่นแหละค่ะก็ประมาณนั้น ไปจะมาเล่านิดนึงว่าสปาของคนฟินนะคะที่พวกเราเข้าไปอะเนาะ เราไม่ได้ไปใช้บริการนวดอะไรนะคะคือถ้าใช้บริการนวดบริการแพ็กเกจผ่อนคลายนวดผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องซื้อแพ็กเกจอีกต่างหากเนาะแต่ว่าวันนั้นที่ไปกับพ่อบ้านก็ไปสปาธรรมดาไปแช่น้ำอุ่นนะคะมีเขาก็จะมีในนั้นเขาจะมีอ่างไม่ใช่อ่างเป็นประมาณสระนะคะสระน้ำอุ่นใหญ่ๆนะคะ2สระสระหนึ่งก็จะตื้นๆนะคะให้เราไปแช่พักผ่อนฟังเพลงผ่อนคลายแล้วก็อีกสระหนึ่งก็จะลึกหน่อยประมาณเท่านี้นะคะก็จะว่ายน้ำได้แล้วก็มีเหมือนอีกอยู่ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจากุซซี่นะคะแล้วก็ประมาณนั้นก็จะมีมินิบาร์เล็กๆนะคะในนั้นแล้วก็ ที่เด่นๆก็คือจะมีซาวน่าค่ะทุกคน นี่แหละค่ะก็อยากมาเล่าให้ฟังนิดนึงมันก็จะเป็นแบบ ในนั้นก็จะมีซาวน่าหลายแบบนะคะอยู่ ไปก็ไม่ได้นับเนาะน่าจะ 7-8 แบบไม่แน่ใจนะคะประมาณนี้แหละก็จะมีซาวน่าเกลือซาวน่า อะไรบ้างล่ะซาวน่าแร่น้ำแร่อะไรไปก็จำไม่ได้ก็หลายอย่างค่ะซาวน่าไอร้อนซาวน่าธรรมดาของคนฟินธรรมดาอะไรเงี้ยเราก็เข้าไป ซาวน่าแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็ไป แช่น้ำอะไรประมาณนี้นะคะที่ไปวันนั้นน่ะเนาะ นั่นแหละก็เลยจะมาขยายความเรื่องซาวน่านิดนึงค่ะคือซาวน่าเนี่ยมันจะอยู่คู่กับคนฟินมานานแล้วนะคะคือมันเป็นฟินแลนด์เนี่ยมันเป็นเมืองหนาวเนาะแล้วก็คนฟินเขาจะชอบเข้าซาวน่ากันแล้วก็ทุกบ้านเกือบทุกบ้านนะคะของ คนฟินเนี่ยก็จะมีซาวน่าตามคอนโดก็เกือบทุกห้องคอนโดใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็จะมีซาวน่าถ้าไม่มีซาวน่าในห้องคอนโดก็จะในคอนโดนั้นก็จะมีซาวน่าสาธารณะนะคะสำหรับให้เราจองเวลาแล้วก็เข้าไปได้แล้วก็ตามศูนย์ว่ายน้ำอย่างเงี้ยก็จะมีซาวน่าค่ะมีซาวน่า ตามริมทะเลสาบก็จะมีซาวน่าสาธารณะไว้บริการนะคะแล้วก็ปกติเนี่ยคนฟินเวลาเข้าซาวน่านะคะทุกคนเขาจะไม่ใส่อะไรเข้าไปนะคะคือจะเป็นเรื่องปกติ เลยใครที่เข้าไปซาวน่านะคะก็จะ อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะคะแล้วก็จะเข้าไปแบบ ตัวเปล่านะคะ ตัวเปลือยเนาะ นั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้วัฒนธรรมของเขานะคะแต่ว่าถ้าเป็น ซาวน่าสาธารณะเนี่ย เขาก็จะมีแยกนะคะเป็นซาวน่าผู้หญิงซาวน่าผู้ชายนะคะเขาก็จะเข้าแยกกัน แล้วก็ คือผู้หญิงก็จะเข้ารวมกับผู้หญิงคนอื่นเราไม่รู้จักใครเราก็เข้ารวมกันเลยนะคะถ้าเป็นซาวน่าสาธารณะเนาะ แล้วก็ไม่ใส่ชุดอะไรนะคะทุกคนก็ตัวโป๊เข้าไปเนาะผู้ชายก็ไปเข้าของผู้ชายแต่ว่าก็จะมีถ้าเกิด ในกลุ่มเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเขามีปาร์ตี้มีสังสรรค์แล้วก็ มีการซาวน่ากันเนี่ยเขาก็เข้ารวมกันได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะถ้าคนคนนั้นไม่ถือเนาะปกติเขาก็ไม่ถือนะคะทุกคนถ้าในกลุ่มเพื่อนฝูงเขาก็จะไม่อายกันแล้วเขาก็จะไม่มีเรื่องลามกจกกระเปรตมาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทุกคนเขาก็จะมันเป็นปกติของเขาอย่างนี้เนาะก็เป็นวัฒนธรรมแปลกๆอย่างหนึ่งของคนฟินที่แบบคนฟินก็ปกติเป็นคนขี้อายแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติของเขาเลยนะคะก็จะแปลกๆนิดนึงแต่ว่าไปก็ไม่เคยเข้าหรอกค่ะตัวเองเนี่ยก็จะเข้าแต่กับ ครอบครัวนะคะเข้าที่บ้านแต่ว่าเวลาไปพาเด็กๆไปว่ายน้ำหรือไปสปาไปอะไรไปสวนน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ จะไม่ไปเข้าซาวน่านะคะเพราะว่าเราก็ ยังไม่ชินเนาะถึงอยู่มานานแต่ว่า ก็ยังไม่ชินก็ไม่กล้าเข้าค่ะทุกคนอ้าวฝนตก <laughs> เดี๋ยวเข้าร่มก่อน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในร่มเนาะ พูดอีกแป๊บนึง ก็นั่นแหละค่ะ แต่ว่าวันนั้นที่เราไปสปากันเนาะกับพ่อบ้านนะคะ ที่มีซาวน่าหลายๆแบบอะเนาะ อันนั้นเราใส่ชุดว่ายน้ำเข้าไปได้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นซาวน่าสาธารณะที่เข้าได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เขาก็เลยมีข้อยกเว้นนะคะว่าอันนั้นก็คือใส่ชุดว่ายน้ำเข้าไปได้เนาะ แต่ว่าปกติแล้วเขาก็จะ ไม่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำเข้าไปนะคะ ถ้าเป็นในศูนย์ว่ายน้ำอย่างเงี้ย เขาก็จะมีป้ายเลยว่าไม่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำเข้าไป แต่ว่ามันก็จะเป็นแยกของผู้หญิงของผู้ชายอยู่แล้ว คนฟินเขาก็จะ แบบเป็นปกติของเขาเลยนะคะ ก็ เพื่อนร่วมงานก็ยังแบบพูดเล่นกับปายนะคะว่า เธอกล้าเข้าหรือเปล่าซาวน่ารวมมีผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ย ปายก็บอกจะไปเข้ากล้าเข้าได้ยังไง เพราะว่าขนาด ห้อง ขนาดซาวน่าเฉพาะผู้หญิงอ่ะที่ต้องถอดทุกอย่างฉันยังไม่กล้าเลยเขาก็หัวเราะใหญ่เลยทำไมเธอถึงไม่กล้ามันแปลกตรงไหน ฉันก็เข้าปกติ ถ้าเกิดว่าเขาเพื่อนร่วมงานนะคะ บอกว่าถ้าเป็นมีปาร์ตี้กับกลุ่มเพื่อน มีแฟนเข้าไปด้วย มีแฟนของเพื่อนไปด้วย ผู้หญิงผู้ชายปนกันเขาก็เข้าได้แบบ ถอด ทุกอย่างแล้วก็เข้าปกติเขาไม่ได้ถือคือเขาไม่ได้คิดอะไรมันเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน <laughs> เขาก็หัวเราะไปอะไรว่าทำไมถึงไม่กล้า ก็ทั้งที่เป็นซาวน่าที่เป็นแค่ผู้หญิงรวมกันอะไรอย่างเงี้ยไปก็ ไม่รู้ไม่เคยไม่กล้าก็อยู่หลายปีแล้วแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาดวงตาไปไว้ตรงไหน <laughs> เพราะว่าเราไม่เคยเจอด้วยวัฒนธรรมของเราเนาะทุกคนเราก็ยังไม่ชินก็ บางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องปรับตัวแต่ว่าบางอย่างถ้าเราไม่ปรับเราก็แค่ไม่ไปแค่นั้นเองค่ะก็ง่ายๆเนาะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็นี่แหละค่ะไปมาแชร์มาเมาส์ให้ฟังเนาะก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปของปายก็มีหลายคนเหมือนกันที่เดทกับหนุ่มฟินอยู่หรือว่ากำลังมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เอามาแชร์ให้ฟังจะได้เตรียมตัวกันนะคะ <laughs> เอาละค่ะฝนตกแล้วเดี๋ยว เด็กๆกับพ่อคงเสร็จแล้วเดี๋ยวไปจะขอตัวไปก่อนเดี๋ยวไปทำธุระในเมืองเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Ihan parasta salaattia. Jee.
เป็นไง
Ui, nice. Nam.
อะไรมันซื้อมาจากคริสต์มาสไหม
ค่ะ